สวัสดีครับผมวันนี้แอดมินพามาวัดโคกตาสิงห์ครับผมตำบลสวายจีก อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้มาตามติดหน่วยของมาตังภาพยนตร์ครับผม วันนี้อยู่วัดโคกตาสิงห์นะครับ นะเดี๋ยวพาชม ระบบเสียงของมาตังนะนานแล้วไม่ได้ชมนะครับผม นะไปชมครั้งล่าสุดก็ ตอนกลางคืนนะผมนะไม่เห็นอะไรไม่ค่อยชัด นี่ครับผม PSK นะ power ตัวใหญ่ วันนี้ก็น่าจะใช้ชุดเล็กครับผม นี่ฮะวันนี้ใช้แค่นี้ ชุดเล็ก มี power ตัวใหม่ครับผม4 channel 3 แท่นนะผม วันนี้เสียสมพรจัดชุดเคลื่อนที่เร็วนะตู้เบสข้างละ2วันนี้จอน่าจะเป็นจอ12 เมตร เนี่ย มาตั้ง ลำโพงปุ้ยครับผม เดี๋ยวพา เดินชมครับผม ทีมงานมาตัง ตอนนี้ก็กำลังเดินสายไฟนะครับผม มาตังก็ยังใช้ตู้ผีเสื้อเหมือนเดิมนะครับนะผีเสื้อ ดอก21 นิ้ว แต่เป็นความมาตรฐานของมาตังครับผมมาความชื่นชอบ ในตู้ผีเสื้อนะทุกยุคทุกสมัยนะฮะ นี่ครับผม ใหญ่จริงครับผม21 นิ้ว4 ดอก ตู้ละ4 ดอก อันบนจะเป็นเสียงกลางครับผม ชุดลำโพงยังอยู่บนรถนะครับนะ ยังมีอีกหน่วยหนึ่งครับผมอยู่บนรถ นี่ฮอน SA อันนี้จะเป็นชุดใหญ่ รถเครน2 คันครับผม นี่ฮะ รถเครน2 คันเลย ทีมงานมาตังภาพยนตร์บุรีรัมย์ ฝั่งนี้จะเป็นแหลม หัวจรวด บรรยากาศในงานวัดโคกตะสิงห์นะครับ วันนี้ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับผม นะ คิดว่าหลาย ๆ ท่านคงชอบครับผมบรรยากาศแบบนี้นะฮะงานวัด นะมีหนังกลางแปลงมาลง นี่ฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วกันครับผมนะคลิปนี้เก็บภาพไปเรื่อย ๆ แล้วกัน